ฮัลโหลว่าไง
กูคุยกับมึงได้ปะ
ไม่ได้
ขอโทษ ถ้ากูบอกมึงตรงมึงจะไปกับกูไหมล่ะ
ไปโง่ดิ
เห็นไหม กูนี่โคตรเบื่อเลย ทำไมพวกผู้ใหญ่ชอบมาอวดลูกกันวะ แล้วมึงดูที่กูโดนวันนี้ดิ แม่ง กูรู้สึกโคตรไร้ค่าเลยอะ
ผู้ใหญ่ก็เป็นห่วงแหละมึง อย่าคิดมากเลย ไปนอนได้แล้วไป
มึง กูไม่ถึงอะ อยากเห็นหน้า
อยากเห็นหน้าก็เปิดกล้องดิ
ไม่ เปิดหน้าต่างดีกว่า
เปิดหน้าต่างทำไม ยิ้มอะไรฮะ
มึงรู้ปะ เวลากูไม่สบายใจอะ กูเห็นหน้ามึงแล้วกูโคตรรู้สึกดีเลย
หน้ากูพิเศษงั้นเลย
เวลากูจะทำซึ้งเนี่ย มึงก็ต้องกวนตีนกูทุกครั้งเลยนะก้าว
ก็ได้ เรื่องวันนี้ มึงไม่ต้องคิดมากนะ พ่อมึงก็หวังดีกับมึงนั่นแหละ
กูแค่ไม่ชอบให้ใครมาบอกว่ากูต้องทำอะไรต้องเป็นอะไรอะ กูคิดเองได้
ถ้ามึงไม่อยากให้ใครมาจัดแจงชีวิตมึงอะ มึงก็ทำให้เขาเห็นดิว่ามึงโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ ดูพี่เป็นตัวอย่างได้น้อง
เนี่ย จะซึ้งมึงก็กวนตีนกูอีกละ
เห็นไหมยิ้มแล้ว
กูแกล้งยิ้มหรอก ไอ้ก้าว กูโคตรโชคดีเลยที่ได้มึงเป็นแฟน
นี่ไง
สิบอะไรของมึงเนี่ย
ก็เห็นมึงชอบบ่นว่ามึงไม่มีค่ากูเลยให้ค่ามึงไง10 บาทเลย
ปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนนะนี่เอาไปอีก10 บาท20 บาท
ไม่เลิกกวนตีนกูใช่ปะ
เอาอีกไหมมาไว้อีก20เลยจะได้เป็น40พอดี พี่พีท 40 บาทพี่พีท40
ถีบนะ
บาท
ไอ้ก้าว
นี่ถีบไม่โดนหรอกจ้ะ นี่เอาไป20 บาท